คือ คืออย่างเราจะมีเกี่ยวกับ MICE ใช่ไหมครับ ก็มี meeting มี incentive มี convention มี exhibition คือ exhibition ก็มาโดยตลอด ก็อาจจะมาแบบเป็นร่วมงานของคนอื่นที่อุ๊ยร่วมงานของคนอื่นที่จัด หรือว่าเป็นงานเล็กๆที่เขาจัดกันเอง แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เรามี มีอยู่ตลอด โดยที่อาจจะคนข้างนอกไม่ค่อยรู้ก็จะเป็นพวก incentive group ที่กลุ่มกลุ่มลูกค้าเขาก็จะมาแล้วก็มามาประชุมมาให้รางวัลให้อะไรเนี้ยก็พวกนี้จะเป็นอ่าจีนจะเป็น อ่าทาง Middle East ก็มีแล้วก็ทางอินเดียอะไรนี้ก็มี ก็จีนก็เหมือนมันตกไปช่วงหนึ่งด้วยการเดินทางของเขาที่ที่มีปัญหา แต่เท่าเท่าที่เราเห็นในในกลางปีก็เร็วๆนี้แหละ เราก็เห็นตัวเลขนี้มันก็ขึ้น เพราะฉะนั้นจะเป็น meeting จะเป็น incentive จะเป็น conference อะก็จะเป็นเป็นกลุ่มกลุ่มเป้าหมายหลักที่เราอยากจะปลุกเข้าไปในเมืองจีน แล้วก็อย่าง exhibition ก็มีอยู่